สวัสดีครับ เอ่อ ผมจะมาอธิบายการใช้กล้อง GoPro ง่ายๆนะครับ นี่ครับตัวเคส นี้ใส่มือนะครับ จับถ่ายนะครับ
ดูข้างหลังสุดเลย
นี่ครับ
ไปสุดท้ายมันจะม
นี่ครับอ่า วิธีการเปิดนะครับ
ีว่า
กดแช่ตรงข้างด้านหน้านะครับ
ใช้หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร
ด้านหน้านะครับ
เก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์เก้าอะไร
กดแช่พอมีเสียงติ๊ดๆนะครับ อ่ากล้องจะติดนะครับ
อ่า เป็นแผ่น
นี่นะครับ จะขึ้นเป็นรูป อ่า มองเห็นไหมครับ
บ่เห็น
นี่ครับ มันจะขึ้นเป็นรูป เอ่อ เป็นวิดีโอนะครับ เป็นรูปวิดีโอนี่นะครับ ข้างหน้าด้านหน้าก็เป็นขึ้นรูปวิดีโอนะครับ นี่ครับ เวลากดถ่ายก็กดตรงนี้ครับ หยุดก็หยุดข้างบนเนี่ยครับ ถ้าจะถ่ายภาพนิ่งเรากดด้านหน้าด้านนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ นี่มันจะเป็นภาพนิ่งเราก็กดถ่ายได้เลยนะครับ กดวนไปเรื่อย ถ้าเป็นรูปอย่างนี้คือกดดูนะครับ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ
โอ้ยแบบนี้เขาฟังกันมาเทียบแล้วต้องบอกอีสาน
นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ แล้วมาวนวนมาจะเป็น วี โอ อีกทีหนึ่งนะครับ เวลากดปิดกดแช่นะครับ นี่ครับ
สีแดงไม่ออกอยู่แล้ว
อ่า แล้วก็ปิดเรียบร้อยนะครับวิธีการเปิดนะครับ
เจอ
ง่ายๆนะครับ วิธีการเปิด
ล้างหัวกินตอนนั้นมันออกแล้วมันไม่ออกอยู่แล้ว
อ้าว เดี๋ยวว่า เออนี่ครับ เราเปิด นี่ครับ มองนี้ครับ ข้างบนนะครับ งัดด้านหน้านะครับ อ่า ดูดูดูนะครับ ด้านหน้าคือด้านนี้ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าครับ งัดด้านหน้าขึ้นครับ งัดขึ้นครับ งัดขึ้น กึ๊ก อ่า แก๊กเดียวพอนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาออกนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เทออกมาครับ เทออกมา เทออกมาเราจะเจอ กล้องนะครับ <laughs> เจอกล้องนะครับ มันมีนะครับ อ่า ผมหามุมนะครับ มันมีด้านข้างตรงใส่ memory card นะครับ เราก็กดเข้าไป เวลาถอดการ์ดเรากดจึ๊ก ปึ๊บ เดี๋ยวมันจะเด้งออกนะครับ กดทีเดียวแล้วเด้งออกนะครับ เวลาใส่นะครับ เอ่อ ใส่ผิดมุมมันยัดไม่เข้าอย่าไปฝืนมันนะครับ เราต้องใส่ตรงมุมนะครับ ตรงด้านมัน คือหันตัวหนังสือไปทางนี้ครับ มันจะมีด้านตัวหนังสือหันไปทางโน้นนะครับ ทางด้านหน้านะครับ แล้วก็กดลงจึ๊กเดียว กดลงนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ เรียบร้อยครับ ส่วน วิธีการนำแบตออกก็กดตรงนี้นะครับ กดจึ๊กปึ๊บ เด้งออกถอดแบตออกนะครับ ถอดออกนะครับปึ๊บ เอาดูกันช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับ กดนี่เอ่อ กดนี่นะครับ กดลงไป สไลด์มาด้านข้างนะครับ อ่า สไลด์มาข้างนี้แล้วปล่อย มันจะเด้งขึ้นแล้วจับแบตออก ใส่ก็ยัดใส่ธรรมดานะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ปิดฝา ปึ๊บ นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการใส่นะครับ ขั้นตอนการใส่กล้องนะครับ เข้าเคส เวลาใส่กล้องเข้าเคสก็จับธรรมดานะครับ แล้วก็วาง วางตรงหน่อยนะครับ อ่า หรือเราไลท์วัสลีนไลท์อันนี้หน่อยก็ได้ครับ อันนี้ไม่ไลท์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่อยู่ครับ ปิดฝาลงแง้มอย่างนี้ครับ เดี๋ยวปัดข้างบนมาให้มันล็อกล็อกข้างบนก่อนนะครับ ล็อกข้างบนไอ้ล็อกด้านหลังนะครับพูดผิดล็อกด้านหลัง แล้วกดด้านหน้าลงไป เช็คดูนะครับ ให้มันสนิทโอเค ใช้งานได้ เปิดหน้ากล้องนะครับ กดด้านหน้าเปิด ถ่ายด้านบนนะครับ อ่าหยุดถ่ายอะไรถ่ายอย่างนี้ครับ เวลาปิดก็กดแช่นะครับ อ่า ง่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ